ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้ วัน อังคารที่สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีจากห้องส่งช่องเจ็ดสีซึ่งผมเองก็เดินทางไปพากย์ให้กับซีฟังในห้องส่งช่องเจ็ดสีด้วยเหมือนเดิมนะครับนะสำหรับ <coughs> มวยช่องเจ็ดนี่ ถ้ามีคู่ที่ห้าคู่ที่หกนี่ผมก็จะพากย์ให้กับสมาชิกฟังอย่างแน่นอนนะครับนะสัปดาห์ที่ผ่านมาคู่ห้าคู่หกผมก็พากย์ให้ฟังทั้งสองคู่เลยนะครับนะมวยหูของท่านที่ท่านฟังอยู่อาจจะไม่ได้พากย์คู่ห้าคู่หกแต่มวยหูแฮปปี้มวยไทยการันตีว่าพากย์คู่ห้าคู่หกให้อย่างแน่นอนถ้ามีการถ่ายทอดสดนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการฟังผมพากย์มวยในเวทีนะครับนะทุกคู่ทุกช่องนะก็วันเสาร์จะพากย์สามช่องนะก็คือช่องสามช่องสามสิบหกแล้วก็ปิดท้ายด้วยช่องสิบแปด วันอาทิตย์ก็พากย์สองช่องก็คือช่องเจ็ดแล้วก็ปิดท้ายด้วยช่องห้านะครับนะก็ ฟังกันยาวๆครับนะฟังกันยาวๆในเวทีการันตีในเวทีภาคในเวทีทุกคู่ทุกช่องนะครับมวยหู วี ไอ พี พวกเครื่องเข้าเวทีไม่ผ่านกล่องนะก็ไวสุดๆแล้วนะครับนะก็เดือนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับนะวันละสามร้อย สัปดาห์ละห้าร้อยนะครับนะรายเดือนนี่ถ้าฟังเฉพาะวันอาทิตย์ วันเดียวนะครับนะรายเดือนก็เดือนละแปดร้อยบาท มวยหูผ่านกล่องครับเดือนละ หนึ่งพัน บาทสัปดาห์ละสามร้อยรายวันก็วันละสองร้อยบาทนะ แต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละหกร้อยบาทนะครับนะมวยหู วี พี พวกเครื่องเวทีฟังช่องเจ็ดช่องเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มวยหูผ่านกล่องฟังช่องเจ็ดช่องเดียวหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับลายเสียงก็เป็นลายเสียง วี ไอ พี พวกเครื่องเวทีไม่ผ่านกล่องนะไวสุดๆเช่นกันนะครับนะในการันตีว่าไวกว่ามวยหูที่พากย์อยู่ที่บ้านไวกว่าลายเสียงก๊อปนะไวกว่ามวยหูก๊อปอะไรต่างๆแน่นอนนะครับแล้วก็เดือนละสี่ร้อยบาทนะครับชอบแบบไหนอย่างไรนะก็โทรไปสมัครกันได้ครับนะศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด นะครับนะก็ย้ำบอกกันตลอดครับว่าให้สมัครให้ไวนะครับนะสมัครกันก่อนนะครับนะมาสมัครตอนมวยใต้ชกกันทั้งนั้นเลยนะก็ส่วนมากก็จะสมัครไม่ทันนะครับนะเพราะมวยชกแล้วหรือว่าผมอยู่ในเวทีนี้ก็ทำงานลำบากครับนะถ้าเกิดว่ามาสมัครช่วงที่มวยชกนะครับนะสมัครก่อนการันตีว่ามีราคาให้ฟังอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ลุ้นเชียร์กันน้อยนะครับนะยังหน้าตู้เขาที่เล่นที่ลุ้นที่เชียร์อยู่เขาไม่ให้ ฟังหูนะครับนะแต่ให้ดูโทรศัพท์ได้ก็กลุ่มพิมพ์นะครับนะกลุ่มลายพิมพ์มวยหูพิมพ์มวยไทยการันตีว่าเป็นกลุ่มลายพิมพ์ที่ จ้างคนมาพิมพ์โดยเฉพาะเลยนะครับนะตอนนี้ก็เป็นการทดลองกันอยู่นะครับนะก็ผมจ้างมาวันเสาร์ห้าร้อยวันอาทิตย์ห้าร้อยนะครับนะก็คือยอมลงทุนนะจ้างมาพิมพ์ให้กับสมาชิกที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มลายพิมพ์นะครับนะ เพราะฉะนั้นผมพากแบบไหนอย่างไรเขาก็จะพิมพ์ตามที่ผมพากแล้วก็ตอนนี้ได้รับคำชมมากครับว่าพิมพ์ไวมากนะครับนะแล้วก็สามารถที่จะสรุปประเด็นที่ผมพูด แล้วก็มาลงพิมพ์ได้อย่างทันท่วงทีนะครับนะก็การันตีว่าเป็นกลุ่มลายพิมพ์ที่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนผมพยายามที่ทำลายพิมพ์กลุ่มลายพิมพ์ของผมให้ขึ้นเป็นระดับหนึ่งนะครับนะก็ ทุกอย่างนี่ผมจะเป็นการลงทุนนะเพราะว่าไม่ให้สมิธผมต้องเสียเปรียบใครนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้ครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มลายพิมพ์ฟรีๆนะครับนะก็พิมพ์กันทั้งหกช่องเลยนะ วันอาทิตย์นี้ก็มีพิมพ์ช่องแปดให้ด้วยนะครับนะใครไม่มีราคาช่องแปดอยากลุ้นอยากเชียร์ช่องแปดก็สามารถเข้ากลุ่มลายพิมพ์ฟรีของผมได้นะครับนะก็เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้กดลิงก์เข้ากลุ่มได้ทันทีนะครับฟรีๆกันไปก่อนนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะคู่ที่หนึ่งครับนะก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงนะครับนะทางด้านของฝ่ายแดงยอดศิลป์รถสวยจ่าเจพัฒนาฝ่ายน้ำเงินวัชระชัยแอสสันป่าตองนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย สิบเก้าปอนด์นะครับนะหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงยอดศิลป์ยอดศิลป์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ไว้ฝีมือผู้บุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการวดของชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีนอกมีในกระดูกมวยมือมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับนะชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยแต่ว่าวงในก็มีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่แรงลึกใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีเหลี่ยมปัดขาหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีครับนะก็ช่วงหลังก็ดูว่าสภาพร่างกายอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับตามปลายก็มียุบมีย่นนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านยอดศิลป์รถสวยจากเจ็ดอายุ ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนจากบุรีรัมย์กระดูกมวยชกมาเป็นร้อยนะครับนำไปปล่อยก็ ห้าสิบแปด เวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ปี หกแปด ชกมาแล้วสี่ครั้งชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่และก็แพ้สามครั้งเป็นการแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สองยกที่สี่นะครับนะฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในสี่สิบครั้งน็อกคู่ชกเก้าครั้งเป็นการน็อกในยกที่สอง สาม สี่ก็แสดงว่าต้นๆนี่ทางด้านของยอดศิลป์เป็นมวยที่มีหมัดศอกออกอันตรายนะครับนะแล้วก็เคยแพ้น็อกทางด้านของชกสี่ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สี่มากที่สุดนะครับนะก็คือสามยกชกเป็นพระเอกนะแต่ว่ายกสี่นี่ก็อาจจะอาจจะเป็นผู้ร้ายก็ก็ประมาณนี้นะครับในช่วงหลังในสภาพร่างกายไม่เท่าไหร่นะครับ เคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วเนี่ยสามครั้งนะก็ชนะคะแนนสองครั้งแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งนะครับนะ กระดูกมวยนี่เข้ามาชกที่เวทีเมืองกรุงเนี่ยตั้งแต่ต้นปีหกหนึ่งเลยนะครับนะปีนี้หกแปดแล้วก็เข้ามาประมาณสักเจ็ดปีแล้วนะครับนะก็แต่ว่าไม่ได้มาชกที่ช่องเจ็ดนี่ก็ประมาณสักหนึ่งปีนะครับ ส่วนทางด้านของปานวลวัชรชัยแอสสันป่าตองนะครับวัชรชัยแอสสันป่าตองก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็เพื่อเดินหน้าเตะขาเจาะยางต่อศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับไม่หล่นไม่หลับไม่นับไม่น็อกในปลายๆก็มียุบมีย่นแต่ว่าช่วงนี้สภาพร่างกายดีกว่านะช่วงนี้กำลังสดแรงๆขึ้นมานะครับนะแต่ว่าของเก่าๆเดิมๆก็เป็นมวยที่แพ้น็อกง่ายเช่นกันครับสำหรับทางด้านของฝ่ายวัชรชัยนะครับนะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของวัชรชัยอายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่ากัน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนเท่ากันจากโคราชนะครับนะโคราชบุรีรัมย์ก็ใกล้เคียงกันนะกระดูกมวยก็ชกมาประมาณ ห้าสิบ ครั้งนะครับนะชกน้อยกว่าแต่ว่าซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่เลยครับปล่อยๆห้าสิบเก้ากิโลกรัมมากกว่าหนึ่งกิโลเวทชกประจำก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ปีหกแปดชกมาแล้วสามครั้งก็ชนะน็อกทั้งสามครั้งเลยในยกที่หนึ่งยกที่สองแล้วก็ยกที่ห้าก็ยังชนะน็อกอีกนะครับนะชกเวทีบางกรุงมาทั้งหมดในสิบสองครั้งน้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดงยี่สิบ ยี่สิบแปดครั้งนะครับนะแดงที่สี่สิบนะน้ำเงินในสิบสองครับชนะน็อกทุกห้าครั้งเป็นการน็อกในยกที่สอง สามมากที่สุดก็แสดงว่าเป็นมวยที่เก่งสามยกครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะแล้วก็แพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงห้าครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สอง สามมากที่สุดเช่นกันนะครับนะเพราะฉะนั้นระบบการป้องกันตัวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ถือว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้สภาพร่างกายในแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับนะกระดูกมวยเป็นรองแต่ความสดดีกว่านะครับ ทางด้านของวัชรชัยก็ไม่เคยมาชกที่ช่องเจ็ดเช่นกันนะครับนะก็ต้องดูว่าจะเก่งได้ทั้งห้ายกหรือไม่นะไม่บอนะครับมวยคู่นี้ไม่บอเลยนะครับนะถ้าทางด้านยอดศิลป์สามยกนี่ยืนอยู่ได้นี่ปลายๆนี่ผมรู้ว่าวัชรชัยก็แพ้ได้ด้วยเช่นกันนะครับนะแต่ว่าช่วงหลังนี่ ยอดศิลป์ในต้นๆนี่เขาก็แพ้น็อกนะครับนะเขาก็โดนไม่ค่อยได้นะสภาพร่างกายเป็นรองนะครับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปก็ปาดหัวตัวเท่านะทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของวัชรชัยฝ่ายน้ำเงินครับเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่แต่ขาเจาะยางเข้าไปแล้วก็ต่อหมัดฟันศอกเข้าไปนะครับนะทางมวยก็ก็จะต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ การลุ้นการเชียร์นะครับราคาต่อรองแต่ต่างๆนี่ทางด้านของเอสสันปาตองนี่แต่แต่ละไม้นี่หลักแสนล้วนๆนะครับนะสาดไปทีแสนสองแสนนะครับนะเพราะฉะนั้นราคามันก็จะต้องไปที่ด้านของวัชรชัยก่อนประกอบทั้งถ้าวัชรชัยเดินเหมือนที่ผ่านมาเดินเช็คบินไวก็มีโอกาสที่ลุ้นกินเต็มได้ก่อนนะครับราคาก็น่าจะไปวัชชัยได้ก่อนถ้าเกิดว่ายอดศิลป์จะชนะได้จะต้องพลิกปลายปลายยกสี่นะครับนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก่อนมีโอกาสออกตัวได้ก่อนและมีโอกาสกินเต็มหรือว่าออกตัวราคาแพงๆได้ก่อนนั่นเองนะครับที่ตัวชอบมันช่างยังชอบไปที่เรื่องของวัชรชัยแอสสันป่าตองนะครับให้อัตราสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นชูมวยก่อนชกก็ไม่เกี่ยวข้องกับในเรื่องบริการหน้าเสือใดๆทั้งสิ้นนะครับนะก็จะให้อัตราสัดส่วนคือเปอร์เซ็นต์ชนะไว้ด้วยนะครับนะเป็นการวิเคราะห์ที่มีความชัดเจนมากๆเลยนะครับนะถ้าเกิดว่า ต้องการฟังผมนะครับนะข้อมูลมวยก่อนชกละเอียดแบบนี้ต้องการฟังผมก็ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง โทรไปสมัครกันได้เลยนะครับคู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างธนแฟงเพชรสามเพชรมวยไทยพัฒนากฝ่ายนวลราชันสอสมนึกมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ก็ถือว่าบีบน้ำหนักของทางด้านฝ่ายนวลมากพอสมควรนะครับในวันช่างจะต้องติดตามการชั่งน้ำหนักของทางด้านราชันสอสมนึกให้ดีนะครับนะเพราะว่าโดนบีบน้ำหนักหน้าเขียวหน้าเหลืองอย่างแน่นอน ทางด้านของฝ่ายแดงเพชรสามเพชรมวยไทย เพชรสามนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบชัดเจนทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยันห้ายกเตะขาต่อยหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับยกได้ก่อนครับวงในก็มีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่แรงลึกเลยนะแล้วก็เป็นมวยที่ทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งขยันตั้งแต่ต้นเกมนะครับนะก็รู้จักกันดีครับนะเพชรตระกูลเพชรนี่แหละช่วงหลังนี้มาชกช่องเจ็ดบ่อยมากครับ <coughs> ล่าสุดก็ไปชกมวยวันมานะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรสามนี่อายุ สิบหก ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนจากฝรั่งเศสกระดูกมวยนี่ประมาณสัก สี่ห้าสิบ ครั้งปล่อยๆห้าสิบสอง กิโลกรัมเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ปี หกแปด ชกมาแล้วสามครั้งก็ชนะ สอง ครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน สิบเจ็ด ครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชกห้าครั้งเป็นการน็อกภายในสามยกทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นทางด้านของเพชรสามเนี่ยได้ลุ้นก่อนนะครับนะเข้าเพชรสามได้ลุ้นก่อนแน่นอนนะครับก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมกล่าวว่าน่าจะยืนระยะครบห้ายกไม่น่าจะแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในนัดนี้นะครับเคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้ก็เจ็ดครั้งนะก็ชนะห้าครั้งเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่หนึ่งทั้งสองครั้งแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งนะครับนะไม่เคยแพ้น็อกใครที่ช่องเจ็ดเช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินราชันสอสมนึกนะครับราชันสอสมนึกนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ดูว่าจะเสียเปรียบชัดเจนนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีนอกมีในชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะครับหน้าวงนอกก็มีหมัดมีศอกที่อันตรายมากๆนะครับโดยเฉพาะศอกซ้ายนี่ถือว่าเด็ดขาดมากๆครับสำหรับด้านของราชันนะ วงในก็มีขวางในไส้ดันแทงนะครับอยู่ที่พละกำลังครับปลายๆในช่วงหลังก็สภาพร่างกายไม่ดีครับปลายๆก็มียุบมีย่นมีแผ่วตลอดนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของท่านราชันอายุ ยี่สิบแปด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนต่ำกว่า เจ็ด เซนจากบุรีรัมย์กระดูกมวยในชกมาเยอะกว่านะครับประมาณสักร้อยกว่าไฟนะปล่อยๆห้าสิบสองเท่ากันเวทชกแจมก็หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ปีหกแปดชกมาแล้วสามครั้งนะก็แพ้ทั้งสามครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในสามสิบครั้งมากกว่าทางด้านฝ่ายแดงสิบสามครั้งก็นานๆจะชกเมืองกรุงสักครั้งหนึ่งครับสำหรับด้านของราชันนะครับนั้นชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงแปดครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่สาม สี่มากที่สุดและก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงหกครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สาม สี่มากที่สุดเช่นกันนะครับและเคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสองครั้งก็ชนะหนึ่งครั้งและก็แพ้หนึ่งครั้งเป็นการแพ้น็อกที่ช่องเจ็ดในยกที่สามมาแล้วด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นทางด้านของราชันชกช่องเจ็ดไม่เก่งเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็ชกช่องชกกลางวันส่วนมากนี่ปลายปลายนี่จะไม่มีแรงพลิกแพ้ประจำนะครับสำหรับทางด้านของราชันนะครับ สำหรับทางด้านของทางด้านของมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของเพชรสามนี่จะได้เปรียบร่างสูงยาวกว่าชัดเจนนะครับทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของเพชรสามคัดเจนต้องโดนวิ่งเข้าใส่นะประเภทโดนเตะต่อยเข้าไปปล้ำฟัดตีนะก็มีขวางหน้ามียัดละนะแล้วก็มีหมัดมีศอกนี่รัวเป็นชุดๆเลยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็มีหมัดมีศอกโต้สวนสู้นะทางมวยซ้ายก็ดูว่าจะเตะเข้าทุกเม็ดแหละนะก็ มวยคู่นี้ มันต้องวัดกันที่พละกำลังปลายๆครับนะฝีมือมวยกระดูกมือบูมวยการผ่านมวยนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินดีกว่าแต่ว่าสภาพร่างกายเป็นรองนะครับในช่วงหลังเห็นยกสี่ไม่ได้นะเก่งสามยกแหละแล้วก็ถ้าสามยกนี่เอาทางด้านของเพชรสามไปลงผมเชื่อว่าปลายๆลำบากนะเพชรสามไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนวันนี้ก็เลยอ่านว่าราชันไม่น่าจะเอาชนะน็อกทางด้านของเพชรสามได้นะครับเมื่อชกกันยันห้ายกปลายๆผมอ่านว่าทางด้านของเพชรสามนั้นมีความมั่นคงกว่าและก็เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธกว่านะครับที่ตัวชอบกันช่างยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรสามเพชรมวยไทยยิมนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงเพชรหนึ่งก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาว ได้เปรียบเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ไปเดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยันห้ายกเลยเตะขาเจาะยางขว้างกระจับตะบัดสอกลุ้นหล่นหลับนับนอกได้ก่อนวงในก็มีขวางหน้ายัดไส้เดินแทงแล้วก็มีหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีด้วยเช่นกันนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้นัดเนี้ยทางด้านของเพชรหนึ่งนี่ถือว่าขึ้นชั้นเลยนะถ้าชนะได้นี่ก็จะขึ้นชั้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรหนึ่งอายุสิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนจากฝรั่งเศสกระดูกมวยในชกมาประมาณสักห้าสิบไฟนะปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลกรัมเวทชกประจำนี่ก็หนึ่งร้อยสิบเจ็ดวันนี้ชกหนึ่งร้อยสิบแปดก็คงมาน้ำหนักสบายๆนะครับตั้งปีหกแปดชกมาได้สามครั้งก็ชนะทั้งสามครั้งเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่หนึ่งกับยกที่สองชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ยี่สิบห้าครั้งชนะน็อกคู่ชกสิบครั้งในยกที่สอง สาม สี่มากที่สุดและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ก็เลยอ่านว่าทางด้านของเพชรหนึ่งน่าจะยืนได้ครบห้ายกไม่น่าแพ้น็อกให้ทางด้านของคู่ชกในนัดนี้นะครับเคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้ก็หกครั้งนะก็ชนะสามครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งนะครับก็ถือว่าช่องเจ็ดก็ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ครับสำหรับทางด้านของเพชรหนึ่ง เมื่อคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของเพชรหนึ่งวิ่งเข้าใส่แน่นอนนะครับนะดินเนื้อทองนี่ก็คอยปั้มปัดตีไล่แขนนะครับไม่ให้ทางด้านของเพชรหนึ่งนี่ต่อยศอกฟันต่อยหมัดฟันศอกได้นะครับนะก็รูปเกมก็คงจะสนุกคู่ขี้สูสีพลิกไปมาเลยครับมวยทรงเดินนะทางด้านเพชรหนึ่งทรงเดินไม่เคยแพ้นอกใครธาตุทรหดนี่อดทนนะครับนะดีกว่านะครับสภาพร่างกายดีกว่าแต่กระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยเป็นรองต้นๆก็คงจะคู่ขี้สูสีนะวัดกันที่ปลายๆนะครับนะปลายๆก็ยังเห็นว่าทางด้านของเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยสภาพร่างกายดีกว่าน่าจะเป็นชนะไปได้ในยกท้ายๆแบบพลิกไปพลิกมาร้อยกว่าตลบนะครับที่ตัวชอบบัญช่างยังชอบไปที่ของเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยให้อัตราสัดส่วนจะชนะในด้านนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ที่สามครับคู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างธนประแดงคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือพัฒนาฝ่ายนวลดอกไม้ป่าท็อปแฟรี่ยิมมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ทางด้านคมแดงคมเพชร ศิษย์สารวัตรเสือนะครับนะคมเพชรนี่ก็ เพิ่งจะชกไปนะครับนะก็คงจะรู้จักกันดีครับนะชกที่ช่องเจ็ดประจำนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรูปร่างเก็บการอาวุธก็ทำได้ดีมีนอกเป็นในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะแล้วก็มีหมัดมีศอกอันตรายด้วยนะครับช่วงหลังนี้ไปชกมวยวันมานะเพิ่งจะกลับมาชกมวยไทยห้ายกอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับไปชกมวยมาวันมานี่เรื่องหมัดเรื่องศอกหรือว่าเรื่องการบล็อกหมัดบล็อกศอกนี่ผมดูว่าดีขึ้นมากทีเดียวครับสำหรับด้านของคมเพชรนะครับ ข้อมูลและเทคนิคของด้านคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนี่ก็อายุ ยี่สิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนจากโคราชครับกระดูกมวยในชกมาประมาณสักร้อยกว่าไฟนะก็ซ้อมอยู่ที่ศิษย์สารวัตรเสือครับเวทชกประจำก็ประมาณสักร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะปีหกแปดในชกไปแล้วสี่ครั้งก็ชนะสองแพ้สองครั้งเป็นการแพ้นอกหนึ่งครั้งในยกที่สองในรายการมวยวันนะครับในชกมวยวันมา สามสี่ นัดหลังสุดนี่ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับนะสำหรับทางด้านของคมเพชรนะครับนะก็ ชกไปที่เมืองกรุงมาทั้งหมดนี่เยอะเลยครับนะประมาณสักเจ็ดสิบครั้งอ่ะนะก่อนน็อกคู่ชกห้าครั้งอาวุธมวยไม่หนักครับเพราะเป็นมวยเข่าในยกที่สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็แพ้น็อกสองครั้งในยกที่สองกับยกที่สี่นะครับ เคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดในเก้าครั้งนะก็ชนะสี่ครั้งแพ้ห้าครั้งไม่เคยชนะน็อกใครและก็ไม่เคยแพ้น็อกใครที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของคมเพชรไม่น่าจะแพ้น็อกให้ทางด้านของคู่ชกนะครับแม้ว่าคู่ชกนี่จะมวยหมัดหนักอันตรายแค่ไหนก็ตามแต่ว่าทางด้านของคมเพชรนี่กระดูกมวยบุมวยการผ่านมวยนั้นดีกว่าเยอะเลยนะโดนหนักโดนแรงโดนของแข็งของหนักของแรงเยอะกว่านี้ก็ยังไม่หล่นไม่แพ้น็อกให้ใครที่ช่องเจ็ดวันนี้ก็เลยเชื่อว่าคมเพชรไม่น่าจะแพ้น็อกนะครับนะก็วัดกันที่การยืนนะว่าชกกันยันห้ายกใครดีกว่ากันนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินคู่ชกดอกไม้ป่าท็อปแฟรี่ยิมก็ก็เป็นนักมวยที่ข้ามมาจากเพชรยินดีนะครับมาจากเพชรยินดีนะครับนะก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ดูว่าจะ ใกล้เคียงกันนะครับรูปร่างดูว่าสูงยาวใกล้เคียงกันเลยทรงมวยก็ประเภทฝีมือนะประเภทเดินเตะเดินต่อยนะครับนะอาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกนะมีหมัดมีศอกที่ออกอันตรายนะครับรุนหล่นดับนะพวกได้ก่อนใครโดนก็หล่นนะช่วงนี้นี่ถือว่ากำลังสดกำลังแรงขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสามยกเอาไม่ลงในปลายปลายเข่าในนี่เป็นรองทางด้านของชกอย่างแน่นอนนะครับนะเพราะว่าวงในนั้นทางด้านฝ่ายน้ำเงินไม่ค่อยมีขวางหน้านะวงในนี่จะลงเอวเพื่อที่เราให้ตัวบอลแยกแล้วก็ตัวเองจะได้มีโอกาสต่อยหมัดฟันศอกได้อีกเหมือนเดิม มาเจอกันนะครับมาเจอกันนัดนี้นะครับนะมาเจอกันนัดนี้ก็คงจะเหนื่อยพอสมควรครับสำหรับทางด้านของดอกไม้ป่าแม้ว่ากำลังสดกันอะไรก็ตาม ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านดอกไม้ป่าอายุ ยี่สิบ ปีน้อยกว่า ห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนก็วัยสูงเท่ากันนะครับใกล้เคียงกันจากอุบลกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยครับซ้อมอยู่ที่สันติอุบลครับปล่อยๆในหกสิบกิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เวทชกกันจะน้อยกว่าทางด้านของฝ่ายแดงถึงสามปอนด์นะครับนาแดงจะชกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะแต่ว่านัดนี้โดนบีบลงมาเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับนั่นก็เจอกันครึ่งทางนะครับปีหกแปดนี่ชกไปแล้วสี่ครั้งก็ชนะทั้งสี่ครั้งเป็นการน็อกสามครั้งถือว่าฟอร์มกำลังสดแรงมากครับสำหรับทางด้านของดอกไม้ป่า ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็สามสิบครั้งนะน้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดงสี่สิบครั้งนะครับนะก็ชนะนกคู่ชกถึงสิบเอ็ดครั้งเลย นะก็ถือว่ามวยได้หนักแรงมากแล้วก็แพ้นกเพียงครั้งเดียวนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่โอกาสที่จะ ชนะอีกครั้งก็เป็นไปได้นะครับนะเพราะว่าสิทธิชนะนกนี่ดีมากเลยอาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกนะ แล้วก็ยังไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนและที่สำคัญไม่เคยชกกลางวันเลยครับนะก็เป็นมวยของเพชรยินดีชกกลางคืนตลอดไม่เคยชกกลางวันนะครับ มวยคู่นี้ก็ขึ้นเวทีไปนี่ทางมวยนี่ก็ คงจะดูเชิงกันสักยกนึงแหละนะเพราะว่าสารวัตรคมเพชรนี่ช่วงหลังนี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ลุยอะไรมากมายนะครับนะก็คงจะเริ่มต้นกันที่ยกที่สองแหละนะทางด้านดอกไม้ป่าก็คงจะใช้ฝีมือนะดักเตะหรือว่าดักต่อยนะครับนะถ้าเกิดว่าทางด้านของคมเพชรเดิน นะแล้วก็ ผมอ่านว่ามวยคู่นี้ทางด้านของของคมเพชรเนี่ยเป็นมวยที่แพ้นกยากนะชกมวยวันมาเรื่องเรื่องสาวหมัดสวนกันนี่ผมดูว่าคมเพชรก็ไม่เป็นรองนะเพราะว่าชกมวยวันก็ต้องซ้อมหมัดเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็การป้องกันหมัดก็จะต้องซ้อม ป้องกันหมัด ดีอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่าไม่งั้นก็จะชกมวยวันไม่รอดนะครับนะก็ต้นๆก็ทางด้านดอกไม้ป่านี่ออกนำก่อนความเชื่อถือนี่ดีเลยนะชกมวยไทยห้ายกตลอดนะครับความเชื่อถือดีไปก่อนนะครับนะก็อาจจะเข้าตามดอกไม้ป่าไปนะแต่ผมยังมองว่าถ้าคมเพชรไม่หล่นนี่ปลายปลายนี่ตีตัวเดียวเลยนะเพราะว่าคมเพชรนี่เป็นมวยเข่าในดีกว่าส่วนทางด้านของดอกไม้ป่านั้นอาวุธมวยหนักแรงกว่านะครับต้นๆเราเข้ามวยหมัดหนักนะลุ้นหล่นหลับนับด้วยก่อนผมอ่านว่าไม่หล่นอ่ะอ่านว่าไม่โดนนับด้วยครับสำหรับทางด้านของคมเพชรนะถ้าไม่โดนนับด้วยเนี่ยอาวุธมวยกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยนี่คมเพชรดีกว่าเพราะว่าผ่านมวยนี่เสือสิงห์กระทิงแรดนี่ทางด้านคมเพชรผ่านมาหมดแล้วครับนะผ่านมาแล้วรณชัยนี่ผมถามว่า ดอกไม้ป่าชกกับรณชัยได้ไหมนะครับชกกับวิวได้ไหมชกกับรณชัยได้ไหมนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอ่านว่าวันนี้ต้นๆน่ะดอกไม้ป่าไปก่อนแต่ว่าปลายๆนะครับนะถ้าไม่หล่นซะก่อนปลายๆเนี่ยคมเพชรน่าจะเบียดชนะไปได้แนวท้ายด้วยเข่าในขวางหน้ายัดไส้ดันแทงที่ดีกว่านั่นเองนะครับที่ตัวชอบกันช่างยังชอบไปเรื่องของคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับคู่ที่ห้าครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของแดงไฟ ไฟเพชรนครก้องจักรวาลมวยไทยพัฒนาข้าวฝ่านวลทัพมงคลชาญชัยมวยไทยมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงนี่ก็ก็ถือว่ากระดูกมวยใช้ได้นะครับนะกระดูกมวยใช้ได้เลยนะก็ชกเวทีเมืองกรุงมาปีหกแปดในชกไปแล้วสี่ครั้งก็ชนะสามครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งนะครับนะชกเมืองกรุงมาสิบสองครั้งน็อกคู่ชกสี่ครั้งแล้วก็แพ้น็อกสองครั้งนะครับนะเคยยังไม่เคยชนะยังไม่เคยชกกันมาที่ที่ไหนยังไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนนะครับแต่ทางด้านฝ่ายแดงเนี่ยเคยชนะฝ่ายน้ำเงินมานะครับเมื่อวันที่หกกรกฎาคมหกแปดปีนี้ครับวันนั้นชกร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่ากันที่ราชดำเนินนะครับนะก็ทางมวยคู่นี้วันนั้นนี่ที่ชกกันเนี่ยโอ้โห สาวหมัดใส่กันอย่างเดียวนะครับนะแต่ว่าทางด้านของไฟเพชรนครเนี่ยเขากระดูกมวยดีกว่านะครับนะโดนแล้วทนได้ส่วนทางด้านของทัพมงคลโดนแล้วทนไม่ได้เมาไปเมามาเปไปเปมาอะไรประมาณนี้นะครับนะก็มาเจอกันใหม่ครับรูปเกมก็คงไม่ต่างไปจากเดิมอ่ะนะคงไม่ต่างก็คงจะทุลักทุเลนะสนุกสนานกันไปนะครับนะแต่ธาตุมวยผมดูว่าไฟเพชรนครดีกว่าน่าจะยืนระยะน่าจะยืนระยะแล้วก็เอาชนะไปได้ย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชื่อตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของไฟเพชรนครก้องจักรวาลมวยไทยนะครับ ก็ครบถ้วนกันทุกคู่ทุกช่องครับสำหรับช่องเจ็ดนะห้าคู่นะครับนะผมอ่านว่าสัปดาห์นี้จะมีมวยนกกัน แล้วก็จะมีคู่ที่ห้าให้ผมได้ภาคนะครับนะก็เลยวิเคราะห์วิจารณ์ไว้ห้าคู่แต่ถ้าเกิดว่าคู่ที่หกมีถ่ายทอดก็จะภาคให้ด้วยเหมือนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับนะสำหรับฟันธงหลังช่างสัปดาห์นี้เดี๋ยวผมจะลงให้หลังจากที่มวยฟันธงชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องขออภัยทุกท่านด้วยครับนะก็มีปัญหาเขาเรียกว่ามีปัญหา มีปัญหาในเรื่องส่วนตัวติดภารกิจส่วนตัวนะครับติดภารกิจส่วนตัวตอนเช้านะก็มาลงฟันธงหลังช่างไม่ทันนะครับนะแต่ว่าสัปดาห์นี้ไม่มีภารกิจอะไรเดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับในการฟันธงหลังช่างหลังจากที่มาช่องเจ็ดช่างน้ำหนักแล้วเหมือนเดิมนะครับนะก็ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ